ออกกำลังกายบนเตียง ขี้เกียจก็แข็งแรงได้
วันนี้เราจะมาแข็งแรงไปพร้อมกันกับท่าบริหาร 4 ท่าง่ายๆ
警報。
ท่าแรก ดึงยางหนีบศอก นั่งเหยียดขาหลังตรง มือจับยางยืด แล้วออกแรงดึงศอกไปทางด้านหลัง โดยในขณะดึงต้องหนีบรักแร้ไว้ด้วยนะคะ และผ่อนแรงกลับมาสู่ท่าตั้งต้น ประโยชน์ของท่านี้คือได้เป็นการฝึกกล้ามเนื้อหลัง ซึ่งท่านี้ท่าเดียวเนี่ยได้หลายมัดเลยนะ ระวังไม่โค้งหลังขณะออกกำลังกาย ไม่กางศอกออกทางด้านข้างมากเกินไป ท่าที่2 ดึงยางเข้าหาใบหน้า ออกแรงบีบสะบักดึงยาง ให้ศอกไปด้านหลังตรงกับหัวไหล่ มือจะอยู่ระดับเดียวกันกับศีรษะ แขนและข้อศอกจะต้องอยู่ระดับเดียวกันกับหัวไหล่ ประโยชน์ของท่านี้คือ เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนบน และหัวไหล่ด้านหลัง ทำแล้วจะบุคลิกดีขึ้นโดยไม่รู้ตัว ระวังท่านี้จะไม่ห่อไหล่และคอไม่ยื่นในขณะทำนะคะท่าที่3 เหยียดเข่าตรง ชันขาด้านตรงข้าม งอศอกฟิกค้างไว้ไม่ขยับ และออกแรงเหยียดเข่าตรง และค่อยๆผ่อนกลับมาท่าตั้งต้น ประโยชน์ของท่านี้คือ จะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อเหยียดเข่า ใครที่อยากให้ข้อเข่าแข็งแรง จะต้องไม่พลาดท่านี้เลยนะคะท่าที่4 ออกกำลังกายหน้าท้อง จับยางยืดให้มั่น เอนตัวไปด้านหลังเล็กน้อย ยิ่งเอนมากจะยิ่งยากนะคะ เอาเท่าที่ไหวนะ สลับหมุนลำตัวไปทางซ้ายขวา ประโยชน์ของท่านี้คือ เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อหน้าท้อง ตอนนี้ฟิตแบนด์มียางยืดออกแบบมาใหม่ จับง่ายไม่เจ็บมือ ยืดหยุ่นดี ไม่ขาดง่ายๆ ใครสนใจสินค้าทักไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ